สวัสดีเจ้า พี่น้องทุกคนทุกท่านนะเจ้า วันนี้พบกับช่องครูเปีย Channel สาระดีมีประโยชน์มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังนะเจ้า วันนี้นะเจ้าเราจะมาออกกำลังกายนะคะในรูปแบบของการ ปั่นรถจักรยานนะเจ้า เป็นกลุ่มรักสุขภาพของบ้าน ช่างกระดาษหมู่ 1ตำบลทุ่งต้อมอำเภอสันป่าตองจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า วันนี้เราจะปั่นจักรยาน รอบๆนะคะรอบๆซอยบ้านเฮานี่เนาะนะคะส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มของ <laughs> สวเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาออกกำลังกายเพื่อ สุขภาพนะเจ้าสุขภาพนะคะสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีบ่มีขายอยากได้ต้องหา เองอ้าวพร้อมหรือยัง เย้ สู้ๆชโย แล้วนะเจ้าไปแล้วแม่ลาบ๊ายบายแม่ลาบ๊ายบาย ไปแล้วนะเจ้า อันนี้ก็เป็น กลุ่มรักสุขภาพในรูปแบบของจักรยานเอาไปเลยดู บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วเจ้าไปแล้วเจ้า อันนี้ก็จะรอบนะคะรอบซอย นะคะรอบซอยค่อยไปเด้อหมู่เฮา ที่เหลือเต้นรอ ที่เหลือเล่นอุปกรณ์ออกกำลังนะคะอ่ะป้าปอง นี่ป้าปองเต้นนี่ จูกรู ต่อไป ป้าปองบ๊ายบาย นี่ปองนี่เล่นอุปกรณ์นะคะออกกำลังกายด้วยเครื่องอุปกรณ์นะเจ้า ในบ้านเฮาในซอยเฮาเนาะ ก็ได้ออกกำลังกายหลายรูปแบบนะเจ้าตอนนี้ออกในอุปกรณ์นะคะ นี่ นะ เดี๋ยวไปออกอุปกรณ์ตอย เจ้าก็อย่าไปเล่นตอยนะคะ นี่เลยเจ้า ตอนนี้ช่วงรอกลุ่มจักรยานมา <laughs> นะเราก็มีเครื่องอุปกรณ์นะเจ้า อุปกรณ์ชุดเหล่านี้เราก็ได้ รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลสันป่าตองเฮา เดี๋ยวกลุ่มจักรยานมาละค่ะมาเลยมาเลยพี่หน่อมมาแล้วเจ้าพี่หน่อมรอเขา <laughs> จักรยานนะคะพี่หน่อม นะ อันนี้ก็จะเป็น กลุ่มที่เปิ้ลมีจักรยานนะเจ้าเปิ้ลก็จะขี่จักรยานวนกันวนกันในรอบหมู่บ้านเขาเนี่ยค่ะรอบซอยเนี่ยเจ้าเนาะเดี๋ยวรอหมู่นั้นมาแล้วพี่หน่อมก็ไปเติมเปิ้ลแหมเนาะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ <laughs> นี่ อันนี้รอบที่หนึ่งนะคะ เอารอบเดียวพักเลยเหรอ <laughs> ประมาณ5 นาทีนะคะนี่ นะคะ สุดยอดเลยเจ้านะคะ นะสุดยอดเราก็เอาวันละรอบวันละรอบนะคะเดี๋ยวอบอุ่นร่างกาย
ลองรถใหม่
<laughs> นะ เก็บรถก่อนนะคะ ตอนนี้ป้าศรีมาแล้วนะเจ้าป้าศรีมาอีกคนหนึ่งนะคะไม่เป็นไรนี่ป้าศรีมานะคะ มาช้าไม่เป็นไรนะคะถือว่ามีใจให้กันแล้วนะคะ พรุ่งนี้เรามาปั่นอีก5 โมงเลย5 โมงโอเคป้าศรีบ๊ายบายนี่ เป็นในพ่องเจ้ากลุ่มจักรยานไปวน
โอ้ยสนุกดีค่ะ
มาหนึ่งรอบนะคะก็ประมาณเกือบ7 นาทีเนาะ มันก็อ้อมซอยนี่ไปนะคะของเปิ้ลก็ไปปั่นมาก็ประมาณ5-7 นาทีเนาะ
เจ้า
มันเป็นถนนย่านชุมชนตัวฉะนั้นเขาต้องระวังนะคะแต่ในซอยนี่ เปิ้ลก็เดินด้วยรถลาก็เดินอยู่เนาะยังวิ่งอยู่แต่เขาก็ต้องระวังถ้ารถมาเราทำยังไง เอฟรถมาแต่รถแบบเยอะค่ะรถแบบเยอะส่วนมากก็จะเป็นคนในชุมชนเนี่ยเนาะ
ในซอยนี้แหละ
เดี๋ยวเราออกจักรยานเสร็จเราไปเต้นต่อเนาะ
เจ้า
จ้าไปเก็บจักรยานบ๊ายบายนะเจ้าอันนี้ก็สำหรับกลุ่มจักรยานนะเจ้าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยจักรยานจะได้เกาะฝากเลยนะเจ้าคลิปนี้เนาะถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังถ้าชอบก็ดีก็ขอฝากกดไลค์ถ้าใช่ก็ขอฝากกดแชร์และที่ติดตามขอกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะเจ้ากดกระดิ่งติดตามในช่องครูเปีย Channel ตัวเราจะนำคลิปดีๆมานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังต่อไปแหมเนาะสำหรับวันนี้กลุ่มจักรยานรักสุขภาพของจ้างกระดาษขอฝากไว้ตั้งอีนะเจ้าขออวยพรทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สุขภาพจิตใจดีงามนึกคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการฝากไว้ตัวนะเจ้าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย